สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ช่อง My Vintage Diary วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นแท่นเลื่อยชัก HERO นะครับ เป็นแท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้ว เป็นรุ่นน้ำนะครับ เป็นรุ่นน้ำ แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาสินค้าโดยรอบกันก่อนนะครับ นี่นะ เข้าสู่ด้านหลัง โอเค แล้วก็มาด้านข้างอีกด้านหนึ่งจะย้อนแสงเล็กน้อย แล้วก็กลับมาที่ด้านข้าง ด้านหน้า โอเค แล้วก็ นี่นะครับ โอเคครับ ก็เราได้ดูรูปร่างหน้าตาสินค้าโดยรอบกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเอาแท่นเลื่อยชัก HERO มานำเสนอนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับ รับฟังแล้วก็สนใจก็สามารถที่จะ inbox หรือว่าจะ คอมเมนต์ด้านล่างมาได้นะครับผม ตัวนี้เป็นแท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้วรุ่นน้ำนะครับผม แท่นเลื่อยชักตามที่ผมได้แจ้งไปก็คือว่าจะมีอยู่ของ HERO นะครับ จะมีแท่นเลื่อยชัก 14 นิ้วกับ 16 นิ้ว 14 นิ้วจะเป็นรุ่นแห้งนะครับ 14 นิ้วจะมีรุ่นแห้ง 14 นิ้วรุ่นน้ำนี่น้ำจะมีฐานรองแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็น 16 นิ้วรุ่นน้ำนะครับผม จะสามารถต้องใช้ใบเลื่อยที่ใหญ่กว่านี้นะครับผม แล้วก็สามารถตัดปากกาสามารถจับอ้าได้กว้างกว่านี้นะครับผม ตัวนี้เป็นแท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้วน้ำ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับผม มีสนิมผิวนะครับ มีสนิมผิวนะครับผม แต่ว่าทุกอย่างก็ทำงานปกติหมดฝาครอบ มีอุปกรณ์ครบนะครับผม มีตำหนิอยู่อย่างเดียวที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือถาดที่ ถังที่เอาไว้ใส่น้ำนะครับ มีรอยแตกนะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เปลี่ยนถังใหม่ก็ได้ครับ ถังพลาสติกเยอะแยะไปนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม สีเดิมจากโรงงาน มีสนิมผิวบางๆนะครับผม สีเดิม นะครับ แล้วก็ฐานรองก็จะมีสนิมผิวนะครับผม ฐานรองมีสนิมผิวนะครับ นี่นะครับ ฝาครอบก็มีสนิมผิว สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับผม นี่ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เจ้าของเดิมใช้น้อยครับ เจ้าของเดิมใช้น้อย มาดูฟันเฟืองกันก่อน ยังคมๆเลยนะครับ เฟืองยังคมๆอยู่เลย เจ้าของเดิมใช้น้อยมากนะครับ เฟืองยังคมๆเลย แล้วก็ตัวนี้มีปั๊มน้ำเนี่ย โซ่ปั๊มน้ำมาพร้อมนะครับ สามารถปั๊มดูดน้ำได้นะครับผม แต่ว่าตัวนี้จะต้องเป็นน้ำมันสบู่ หรือว่าจะต้องเป็นน้ำมันนะครับผม ถ้าเกิดใช้น้ำอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าอุปกรณ์ด้านในตัวนี้มันจะเป็นโลหะที่เป็นเหล็กนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นน้ำแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดสนิมได้นะครับผม นี่นะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ ตรงนี้ตอนมาตอนแรกนี่ตัวฝาครอบกับขาเนี่ยมันหลุดนะครับ ผมก็เชื่อมใส่ไปนะครับผม นะ ตรงฝาครอบกับตรงขาที่เอาล็อกติดแท่นเลื่อยนะครับ มันหลุดก็เลย เชื่อมใส่ไปตัวป้ายสติกเกอร์ HERO ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับผม นี่นะครับ มาดู ด้านหน้า ระบบไฮดรอลิกครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ปากกายังเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยแตกร้าวนะครับใหม่ๆเกลียวยังคมๆอยู่เลยครับ เกลียวยังคมๆอยู่เลยนี่ เจ้าของเดิมใช้มาน้อยครับผมเจ้าของเดิมใช้น้อย นี่ครับเหมาะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมโรงกลึงนะครับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับใช้ได้ครับผมร้านตัดเหล็กทั่วไปนะครับตัวนี้เป็นสภาพค่อนข้างใหม่ดูจาก ล้อยางก็ได้นะครับปกติแล้วถ้าเป็นแท่นเลื่อย รุ่นเก่าๆนะครับมันจะเป็นล้อเหล็กแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นล้อยางนะครับถือว่าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับผมรุ่นใหม่ๆนะครับเป็นรุ่นล้อยางนะครับผม ล้อยางก็จะมีสึกบ้างนะครับผมมีสึกบ้าง นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยครับผม ตัวนี้ก็ซื้อไว้ใช้งานก็ได้ครับ เอาไว้ตัดเหล็กครับผมตัดเหล็กเพลานะครับตัดเหล็กแป๊บหนาๆตัดท่อสตีลตัดท่อสเตย์ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับที่ผมแจ้งไปว่า ไอตัวเฟืองปากกานี่ยังใหม่ๆอยู่นะครับยังไม่สึกเลยนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ปากกานี่ก็เดิมๆเลยนะครับ สีสวยเลยครับสีเดิมเลยครับ เจ้าของเดิมใช้น้อยเดี๋ยวเราจะมาเปิดลองเครื่องกันนะครับ อุปกรณ์มาครบเลยตำหนิที่ผมเห็นอยู่อย่างเดียวก็คือได้แจ้งไว้ก็คือเป็นตัวถังน้ำนะครับถังน้ำมันมีรอยแตกนะครับเราสามารถเปลี่ยนถังน้ำใหม่ได้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เปิดเครื่องทดลองเครื่องกันนะครับผม ครับเรามาต่อกันเลยนะครับก็คือตอนนี้เราได้ทำการเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วนี่นะครับเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองเครื่องกันแต่ว่าในระบบปั๊มน้ำเนี่ยครับระบบปั๊มน้ำอย่างที่ผมได้เคยแจ้งไปนะครับปั๊มน้ำตัวนี้จะใช้น้ำประปาไม่ได้นะครับใช้น้ำประปาไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์ภายในเนี่ยมันจะเป็นโลหะเป็นเหล็กถ้าใช้น้ำประปาปุ๊บเนี่ยต่อไปแล้วเนี่ยไอตัวเฟืองหรือตัวอุปกรณ์ด้านในครับผมมันจะเป็นสนิมทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผม ก็เลยจำลองการโดยการใช้น้ำมันโซล่าหรือน้ำมันดีเซลนะครับให้ดูดมาปุ๊บเข้าปั๊มน้ำนะครับผมแล้วก็จ่ายออกไปที่ตรงหัวตัวนี้นะครับที่เราจะไปเจาะเข้าตรงชิ้นงานหรือตัวโลหะที่เราต้องการตัดนะครับผมจริงๆแล้วหัวนี้มันจะต้องไปอยู่ท่านี้นะครับอยู่ท่านี้นะครับ มาอยู่ท่านี้ สมมติไปอยู่ท่านี้แล้วก็เพื่อที่จะหล่อเย็นนะครับผมให้กับตัวโลหะที่ถูกเลื่อยตัดนะครับผมนี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะจำลองสถานการณ์ก่อนตอนนี้ผมปิดปั๊มน้ำไว้ก่อนนะครับผมไม่สามารถดูดน้ำมันได้เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องให้ดูกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูกันก่อนนะครับ ว่าเครื่องสามารถใช้งานได้ปกตินะ ไปกันเลย นี่นะครับ ได้หมุนได้ปกติแล้วนะครับ จะเห็นว่าผมปิดไว้ น้ำมันออกมานะครับผมน้ำมันออกมา ใช้งานได้ปกติปั๊มน้ำใช้งานได้ปกติดูนะครับ แท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้วนะครับเป็นรุ่นน้ำนะครับผม ปากกาก็ใหม่ๆเดิมๆนะครับเกลียวคมๆเลยนะครับผม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมนี่นะครับ ในส่วนของระบบปั๊มน้ำก็จะมีโซ่นะครับผม มาดึงเฟืองตัวนี้นะครับมีการขับจากมูเล่มาดึงเฟืองนะครับผมทำให้ดูดน้ำขึ้นมานะครับผม แต่ว่าต้องใช้น้ำมันสบู่นะครับ จะใช้น้ำประปาไม่ได้นะครับผมใช้น้ำประปาแล้วก็จะทำให้อุปกรณ์ด้านในเป็นสนิมครับแล้วไม่สามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้นะครับผม ตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูในส่วนของ ก๊อกน้ำมันนะครับในส่วนของปั๊มน้ำนะครับผม นะครับ ใช้งานปกติเลย นี่นะครับผม นี่นะครับ จะมาดูการทำงานของปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำนี่จะถูกตัวเฟืองโซ่นะครับผมขับโดยตัวมูเล่นะครับผมจะทำการดูดน้ำมัน นะครับจะทำการดูดน้ำมันในถังนี้นะครับ ดูดน้ำมันมาปุ๊บเข้าไปในปั๊มน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำก็จะจ่ายออกมาที่ ลักษณะแบบนี้นะครับแปลว่าปั๊มน้ำทำงานปกตินะครับผมนี่นะครับ ปั๊มน้ำทำงานปกตินะครับแต่ว่าเราใช้น้ำประปาไม่ได้อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ด้านในเป็นโลหะนะครับจะทำให้เป็นสนิมนะครับผม นี่นะครับ นี่เลยก็คือจะดูดน้ำนะครับน้ำมันสบู่นะครับผมเป็นตัวหล่อเย็นให้มาออกตรงท่อนี้นะครับเพื่อที่จะหล่อให้ตัวโลหะที่เราทำการตัดนะครับผม ทำการเย็นตัวนะครับไม่ได้เกิดการร้อนตัวทำให้เป็นการเซฟใบเลื่อยด้วยนะครับผม นี่นะจะสภาพประมาณอย่างนี้เลย โอเคนะครับแปลว่าปั๊มน้ำใช้งานปกตินะครับ ครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับอย่างที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้นะครับว่าตัวนี้ นำเสนอนะครับราคาอยู่ที่ 13,900บาทนะครับผม ตัวนี้จัดส่งอีก800บาทจัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งผมจะทำการวางจำหน่ายไว้ประมาณ 3-4 ช่องทางนะครับผมช่องทางแรกก็คือจะเป็นเว็บไซต์ขายดี .com นะครับเว็บไซต์ขายดี .com อันที่2ก็คือเป็นช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับเผื่อเพื่อนสมาชิกท่านใดดูแล้วสนใจนะครับสามารถคอมเมนต์ทักหากันได้นะครับผมแล้วก็เรามาแลกเบอร์โทรศัพท์กันนะครับเรามาแลกไลน์กันนะครับผมแล้วก็ทำการส่งรูปภาพให้ดูส่งคลิปวิดีโอให้ดูว่ามีสินค้าแน่นอนนะครับแล้วก็โอนเงินแล้วก็จัดส่งสินค้าผมจะทำการจัดส่งสินค้าทางพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับผมตัวนี้ก็ สามารถค่าส่งสามารถเก็บเงินปลายทางก็ได้ หรือค่าส่งสามารถเก็บเงินต้นทางก็สุดแล้วแต่นะครับผมช่องทางต่อไปก็จะเป็น Shopee นะครับเป็น Shopee นี่ก็จะวางจำหน่ายในราคา 13,900 เหมือนกัน แต่ว่าค่าส่งเนี่ยอาจจะราคาแพงกว่า ส่งนอก Shopee นะครับ ราคาอาจจะแพงกว่าส่งนอก Shopee นะครับ ตัวนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ Facebook ผมจะใช้ชื่อสถาพรโสภานะครับ Facebook จะชื่อสถาพรโสภานะครับ แล้วเกิดเป็นเพจก็จะเป็นเพจ Vintage Collection Vintage Collection นะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ทักคอมเมนต์ไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวทำการแลกเบอร์โทรศัพท์กันนะครับ แล้วก็ ส่งคลิปวิดีโอให้ดูหรือเปิดวิดีโอคอลดูสินค้าได้เลยก็ได้นะครับ เพื่อความมั่นใจ ของลูกค้าว่ามีสินค้าแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมได้เคยกล่าวไว้ในหลาย ๆ คลิปวิดีโอนะครับว่าเราไม่เคยทำการค้ากัน เราไม่เคยซื้อขายกัน เพราะฉะนั้นย่อมมีการไม่มั่นใจไม่เชื่อใจกันได้แน่นอน แต่วิธีการก็คือว่าอาจจะทำการ วิดีโอคอลดูสินค้าเลยนะครับผมว่ามีสินค้าแน่นอนนะครับ แล้วก็เปิดกล้องดูได้เลยนะครับว่ามีสินค้ามีทำการจัดส่งไปดูรีวิว หรือว่าไปดู ว่ามีการจัดส่งจริงหรือเปล่านะครับได้นะครับ ราคา 13,900 บาท ค่าจัดส่ง 800 บาทครับ ราคา 13,900 บาท ค่าจัดส่ง 800 บาทนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำการรับชม YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary นะครับ เราก็จะมีสินค้ามานำเสนอ เราก็จะมีสินค้ามาโชว์ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือช่างแนววินเทจนะครับผม แต่สภาพตัวนี้ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปนี่น้องๆของใหม่เลยครับ เป็นรุ่นใหม่ด้วยครับ ล้อยางครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกทำงานปกตินะครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ